สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซนก็จะมาให้ทุกคนเห็นหน้าเซนนะคะ วันนี้นะคะเซนก็จะมารีวิวโฟมล้างหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะคะ วันนี้เซนก็จะมาให้ดูโฟมล้างหน้าตัวใหม่ของเซนนะคะ เดี๋ยวเซนจะลองใช้นะคะ แล้วเซนก็จะมาแจ้งอีกทีว่ามันเหมาะกับเซนไหมใช้ดีไหมนะคะ เดี๋ยวเซนก็จะมาแจ้งอีกทีนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเซนก็จะมารีวิวตัวโฟมล้างหน้าก่อนนะคะ แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลอดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า ยี่ห้อ สมูทอีนะคะ ยี่ห้อสมูทอีนะคะ แก้เรื่องของการ แก้ เรื่อง กำจัดความมันแล้วก็ปรับสมดุลผิวนะคะ ไร้สิวผิวชุ่มชื่นนะคะ อันนี้เป็นของคุณหมอ อันนี้เป็นของคุณหมอนะคะ นี่คือมันเป็น เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะแพ็กเกจ อันนี้ขนาด เท่าไหร่ ปริมาณ 20.60 กรัมค่ะนี่ ถ้าบอกผิดขอโทษด้วยนะคะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวยี่ห้อนี้ดีไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวเซนก็จะมาอธิบายอีกทีนะคะ เดี๋ยวขอให้เซนไปลองใช้ก่อนนะ ยี่ห้อสมูทอี หาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ วัตสันทุกจังหวัดเลยนะคะ บูธวัตสันนะ แล้วก็ หลอดขนาดนี้ราคา 165 บาทนะคะ 165 บาทนะคะ อันนี้เป็นของคุณหมอออกมาเองเลยนะคะ เป็นของคุณหมอสำหรับคนแพ้ง่ายเลยเนาะ ยี่ห้อสมูทอี ไปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวใช้ดีไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวฉันจะมาบอกอธิบายให้ฟังนะคะ รอให้เซนไปใช้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ